สวัสดีค่ะมุกพายแล้วนะคะวันนี้นะคะพอก็ มีอะไรจะมาถามเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่า อยากให้พาทำอะไรนะคะ คืออยากให้รับคำท้าไหน หรือว่าอยากให้ทำอะไร หรืออยากให้รับสกุชี่อันไหน หรือว่าอยากให้รับอะไรมาขายนะคะ ก็เม้นบอกกันได้เลย หรืออยากคุยอะไรก็เม้นบอกกันมาได้เลยนะคะ อยากทำอะไรอ่ะ คือขอเถอะเพื่อนๆเม้นกันสักคลิปเถอะแบบว่าเฮ้ยพาทำอย่างนู้นได้ไหมพาขอถามนี่หน่อยดิอย่างงี้อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถามมาเลยค่ะ จะเอาไปทำคลิปนะคะ ก็ คือทุก อี พี ทุกคลิปพอเห็นมาแล้ว ถามมาเลยค่ะ พอไปดูที่คอมเมนต์ ว่างเปล่าค่ะ เย่ เพื่อนๆขอร้องเถอะนะ ไปเม้นกันหน่อยนะคะ ก็พอจะบอกว่า พาจะมีไดอารี่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไดอารี่ส่วนตัวเวลาพอไปทำอะไรไปที่ไหนพอก็จะเขียนบันทึกไว้ในนี้ แล้วก็จะมี สมุดเป้าหมายชีวิตนะคะ ก็เขียนไว้หมดแล้ว เป้าหมายชีวิตนะ ก็ถ้าใครอยากอ่านเม้นบอกค่ะ ต้องเม้นประมาณสัก สี่ห้าคนขึ้นไปนะคะ ถึงจะมาให้อ่านเพราะว่ามันสำคัญต่อพามากเลยนะ ก็คือจะมาอ่านให้ อย่างเช่น อี พี ละหนึ่งเรื่องนะคะ ก็โอ้ยขอโทษค่ะ ก็เม้นบอกกันมานะ ว่าอยากให้อ่านหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมเม้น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 แล้วก็เม้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ